ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามพ่อเดือนคนฝันแม่นคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อเดือนเพิ่นสิมาตามเลข ไทยครับพี่น้องเนาะเลขไทย สิขอไปเที่ยวไทยเพิ่นว่าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเอาเป็นต้นตะเคียนคูครับพี่น้องเนาะเป็นต้นตะเคียนคู เฮาก็มาเอาแนวทางในการกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องต้นตะเคียนคูบักใหญ่เลยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งต้นตะเคียนในกันเนาะ ก่อนสิเอาก่อนสิทำพิธีครับพี่น้องเนาะ
เด้อ
เป็นตะเคียนคูครับพี่น้องต้นบักใหญ่เลย
เจ้าแม่ตะเคียนทองอันนี้ตะเคียนคูน
เป็นตะเคียนคูเด้อพี่น้อง
ตามเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
ต้นใหญ่ใช่ป่ะพี่น้อง
ปูตาปูตาดอนปูตา
เป็นภาษาเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเทิงครับพี่น้องตะเคียนคูบักใหญ่เลย ครับพี่น้องเฮาโอ้
อืมตะเคียนคู
สูงหลิวเลย ให้โชคให้หมานเด้อมื้อนี้พ่อเดือนมาขอโชคขอชัยน้ำก็ให้ปังๆตรงๆเด้อ เจ้าแม่ตะเคียนทอง มื้อนี้เนาะ ลูกหลานก็มาขอโชคขอชัยน้ำมื้อนี้ก็ให้มันหมานคือเก่า ของพ่อเดือน
ดึงออกมาเลย
จะได้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเนาะ มีน้องจะได้มีเงินมีทองใส่
พ่อเดือนจะมา ตามแนวทางจังไดเนาะครับมื้อนี้บอกให้กับ FC ฟังหน่อย
โอ้ยว่าสิมาขอเจ้าแม่ตะเคียนนี่แหละนี่เจ้าแม่ตะเคียนคู่นี่
เออครับ ครับ
ว่ามีชื่อมีเสียงมีทราบปรากฏว่า
อืมครับ
นี่ก็เลยอยากได้โชคได้ลาภนำเพิ่นนี่แหละได้มาขอมา ให้เพิ่นได้ให้แนวทางนี้ให้ลูกโชคให้ลาภให้ FC เพิ่นได้ใช้ได้สอยได้อยู่ได้กิน
อืม ครับเป็นต้นตะเคียนเก่าแก่เนาะมาประมาณเป็น100ปีเนาะพอเนาะ
ตะเคียนที่ศักดิ์สิทธิ์ ประมาณโอ้เกิดมาก็เห็นนรกโอ้ประมาณนั้นแหละวะคิดว่า
ครับ
เป็นดอนตะปูเนาะอะไรพ่อเดือน
เอา ดอน ปูตา
ครับพี่น้อง ยังอยู่เนาะขาเจ้าอยู่เนาะ วันนี้ทางเสี่ยงโชค จากวันที่16พฤศจิกายน2567ครับ กับต้นแม่ตะเคียนแบบ
เห็ดคู่
ตะเคียนคู่
ตะเคียนคู่ครับ
ว่าขอโชคขอลาภ ขออนุญาตปูตามาที่บ้านที่เมืองที่คุ้มครองบริเวณนี้ก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลานได้มา ขอโชคขอลาภในแม่ตะเคียนทอง มีชื่อเสียง มีเสียงมีปรากฏ มารับเอาเด้อนี่ขันดอกไม้ ข้าวน้ำจำปาเนาะเพื่อจะได้นำมาให้เจ้าแม่ กินได้อยาก โชคลาภ คำหมากคำยาแบบนี้มาครบ ร้านมามีไม่ได้ไม่ได้หรอกขอโชคขอชัย ขอ โตระโต สมาธิ ธรรมสนาภวะกโลยมตังตา สาธุสาธุสาธุ เทวดาก็ดีองค์ดำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ก็ดีผู้อ่านเจ้าเมืองก็ดีผู้ป่าผู้ดงก็ดีที่ไหนที่หน้าก็ดีเนาะลูกหลาน รวมทั้งปู่ตาสาม ปู่ตาตายายผู้บ้านผู้เมือง ที่ลูกเต้าหลานมาขอโชคขอลาภเด้อกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง ที่ที่สาปรากฏลูกหลานก็บ่ได้มาบังคับแต่อย่างใดมาขอโชคขอลาภขอโชคขอชัย ขอ เลขขอเบอร์เนาะอยากจะง่ายๆ คนมีคนได้ ลูกตาทองคนสาธุ จำบ่ได้ สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธานังตัง ปฏิมามิ อะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปะโตเต โตเมตังปริชีวนัง สุขะโตจุติ พุทธเตนะ พุทธานัง สุขะ โตจุติจุติ ข้าพเจ้าขอเลขยันต์รางวัลที่หนึ่ง ให้ใน จักขุทวารมโนทวารกายทวาร ขอให้จงดลบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ มีเทวดาเทวดา มีลูกเต้าหลาน ขออัญเชิญเทวดาที่ว่าสถานที่ตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภูมิบ้านภูมิเมืองพระนางธรณีเองก็ดี เจ้าป่าเจ้าเขาก็ดีเจ้าห้องเจ้าห้องเราจะจุดใจจุดหัว ขอได้อัญเชิญมา ลงมาให้โชคให้ลาภแก่ลูกแก่หลาน จงบันดาล ขอสามตัวตรงๆเด้อสามตัวบนสองตัวล่างให้แม่ตะเคียนเอ้ย เราก็บ่เคยมาได้มีครั้งแรกได้มาขอ โชคขอชัยนำลูกหลานได้อยู่ได้กินลูกหลานก็ ลำบากชีวิตอยากมาขอเป็นบารมี ขอให้ฮู้ขอเห็นเด้อลูกหลานจะได้ ทาแป้งแล้วก็เพื่อที่ ให้ตัวใดก็ขอให้เห็นในต้นนี่ในที่แม่ผู้ขาที่ได้ทาแป้ง ขอตัวเลขแม่ตะเคี เป็นตัวเลข ตายายหรือว่าผู้บ้านเนาะ ขออนุญาตเด้อขออนุญาต ใช้วิธีตะเคียน ครูนี่ขอให้ได้ สามตัวตรงๆ ตัวบนสองตัวล่างเด้อ ผู้ที่เกี่ยวกับ ผู้ที่หูเลขหูเบอร์เนาะผู้เป็นป่าสวรรค์เป็น ขอจงดลบันดาล จงแจ้งเป็นจริง ตัวล่าง ในงวดวันที่16ที่ฮอด สองมือเนาะ เป็นบันดาลเมตตาประทาน รับโชครับชัยเด้อสามตัวบน สองตัวล่าง ปรารถนา โอ้ยจะได้แบบโอ้ย
แม่ตะเคียนทองอะไร ว่าไป ฟันขาคน
โอ้ขึ้นแล้วตอนนั้น
ฮะขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้ว
ไหว
ขึ้นแล้วนั่น
เห็นแล้วบ่
บักใหญ่เลย
โอ้ แม่นอยู่บ่
เออ
อุ้ยตัวกันเด้ เอ้ยผมเห็นเลขเจ็ดเด้
โอ้ ไปเลข4ไหม
ฮะ
เออก็อยู่ติดกันล่ะ
ฮะผมเห็นเลขเจ็ดเด้
อืม
แม่นบ่
น่ะ4 6 4
หก หก หืม
6 4ไหม ตรงใหญ่อย่างนั้น
แม่นอยู่บ่
เออ
แต่ผมเห็นเป็น67เด้
ฮะ67บ่เออ
47หรือ 67นี่แหละ
โอ้ 67บ่เจะเห็นเออมองหันเป็นเลข
แม่น บ่ผมแนม เฉียงๆ
โอ้ตัวนั้นก็เป็นเลข4ที่เขาว่าเป็นเลข4จะว่าเลข7บ่แม่นบ่
แม่นอยู่ขวามือสุดอะ
เห็นหม่องเดียวกัน เออโอ้67 64แต่ว่าแนมไปแนมมาจะว่า7ก็กลายเป็น7ไหม
ตอนนี้ บ่
ชัดจุด
ชัดอีหลี7
เออ7ชัด6ก็ชัดนั่นเห็น6โผล่ขึ้นใหญ่เลย
6
67บักใหญ่เลย
โอ้แม่นอยู่
โอ้
ครับอาจารย์แล้วกัน
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวอาจารย์สิเอาเลขเอาไปว่า
คนเห็นเลขสั่นว้า7ชัดอยู่ว่ะ
คือว่า คือนู่นขึ้นมาแบบนี้เลยไหม
ตรงนึงคือบ่เห็นว่ะ
นี่เห็นบ่ขวาสุดนี่ผมแนมเป็นเห็นเลขสี่ขวาสุด
เห็นอยู่ แต่ว่า
แต่67มันอยู่นำกัน
67
สี่มันอยู่ข้างล่าง
ที่ข้างล่างบ่ โอ้ยเอาสองตัวนี่ล่ะชัดจนว่า
6 7ชัดอย่างชัด
ขึ้นโคโลเลยครับตรงนึงคือบ่มีว่ะ
แม่น
มาทาแป้งแล้วจะขึ้นโคโลเลย
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่องเนาะ
จะมีตะเคียนเอ้ย
ให้อาจารย์เพิ่น เฮ็ดพิธีแล้วก่อนเนาะ
ท่านได้ไหม
อาจารย์เบิ่งก่อนว่าเราเห็นตัวใด
เราที่เห็นตัวไหนนะครับท่านผู้ชมก็ ขอต้อนรับเข้าสู่การ
ไปเบิ่งกัน
ใส่กระดาษจ้ะ
ไลฟ์สด อยู่ใน นะครับเนาะว่าที่เอาเว้าเพิ่นก็ว่าให้ไปเอากระดาษ
โอเค เอาอีกตัวหนึ่งก่อน
อันนี้มันเหมือนกันเนาะ
เอาตัวนึงก่อน ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่
โอ้ 67ชัดเลยว่า ยังขึ้นไวเลยว่ะ
เรียนมาขอให้ เห็นเป็นจริงเลยเราจะได้ เห็น ใน ทับไว้ ขอบารมีครู
ที่เห็นผู้ใดเห็นผู้ใดคอมเมนต์
บารมีเจ้าแม่ตะเคียน
ใต้คลิปไปเรื่อยๆครับเด้อ
ถ้าหากว่า ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าให้โชคลาภลูกหลานก็ได้นำ
ใส่สายตาคอย 67ชัดเลยนะเว้ย
สิ่งของมาเลี้ยงมาถวาย ขอให้ลูกหลานมีโชคมีชัยกัน
จ้างไปไหน
FC เห็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยครับพี่น้องครับ ตัวไหนเนาะแล้วเราไปนี้อาจารย์เราตี เราได้ตัวใด
ไปก่อนนะก่อนกับข้าวเนาะ
ครับ
สมาธิกันจักหน่อยนึงไป
อาจารย์ก็นั่งสมาธิเงียบ
เห็นตัวเลขมานะ มีตะเคียนอยู่ที่ไหนก็ เปิดโชคเปิดลาภเปิดโชคเปิดดวงให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินได้
ยังอยู่ปะ
นี่ก็
อยู่เรื่อง
อาจารย์เรานั่งสมาธิ ครับ
ก็ได้ก็เห็นมัน เคยมาหาหมอ แม่ตะเคียน
เสียงหลวงพ่อ
กินหลายกว่านี้อยู่ดอกถวาย พ่อแม่เนี่ย อยู่ว่าได้ มาอยู่มากิน
อาจารย์สี่บ่
ที่บอกก็ได้
เออสี่
โอ้
แม่นว่าอาจารย์สี่
เบิ่งให้ผมไปตรงนี้
ชัดเจนเลยล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นตัวไหนแน่เนาะสี่อาจารย์สี่เบิ่งอาจารย์เห็นหม่องใดสี่
สี่
สี่
สี่บ่นั่น
สี่คักๆแล้วนี่
ข้างบนนั่นเด้
นี่บอกว่าหกแล้วตัวนี้เจ็ดแล้ว
หก โอ้467
467
แต่สี่อยู่โดดเดี่ยวนี่
โอ้ สี่โดดเดียวแต่ว่าชัดแห้งเนาะ
เลย
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหน
สี่นี่ชัดแห้ง
ครับสี่นี่อยู่โดดเดียวเลย
สี่โดดเดียวเลยสัตว์อีกต่างหากครับพี่น้องเออเปิดแฟลชแน่
แม่น
โอ้สี่สัตว์แห้ง
โอ้สี่
สี่ตัวเดียวนี่ชัดครับ
แต่ว่าเจ็ดก็โอเคอยู่
เจ็ดมันก็คือ
467ละตามสายตา อาจารย์ว่าได
อาจารย์จับคู่เบิ่งครับ
นี่บ่คันผมก็ว่า764แล้ว
764เอาข้างบนลงมาบ่อาจารย์
เอาข้างบนลงมา
โอ้
ลงมาใส่ตัวล่างนี่764หรือ746จังซี่นะ
แต่ว่าสายตา
บ่ชัดปานใดนะ
สายตาก็ว่าสี่
แต่ถ้าตาเปล่านะครับ จะมองเห็นเป็นเลขสี่นี่ชัดเลย
โอ้ยสี่ชัดเจนเลยเลย
สี่
สี่ชัดเจนครับในกล่องนี้มันชัดเจน
ในกล่องเห็นชัดนะครับ
467ล้าน
เป็นเลขอีหยังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าไอ้667นี่มันอยู่ข้างบนตัวเดียว แต่ว่าไต่
ของผม
ไต่67เนี่ยมันแอดแนมเห็นเป็น4กับ0นะ
ว่า
บ่ฮู้นะครับท่านผู้ชม
นั่นแหละจังว่า
แต่ว่า4ตัวเดียวนี่ถ้ามองด้วยสายตาเปล่า
สี่นี่สัตว์แห้งแล้วครับ
สี่นี่วิ่งวิ่ง
ชัดแน่
สี่สัตว์แห้ง4กับ7ไอ้นะแต่ว่า6นี่
สี่เลย
เอาละที่ให้อาจารย์เขียนเลขให้เด้ใส่เพิ่นเขียน
หัวบ่ค่อย
ตัวนี้สลับเอาเด้อนี่เด้อ
ตัวใดเนาะอาจารย์
764
476หรือ764นี่แหละเอานี่ก็ได้เนาะ
เอาตำแหน่งก็พ่อครับ
ฉะนั้นก็สลับได้
โอเคแล้วครับ
ครับ อาจารย์เพิ่นเห็นเป็นที่764หรือ476เนาะ
วิ่งสี่ตัวเดียวนี่
วิ่ง4ตัวเดียวอาจารย์
ครับ
เพราะว่า4ตัวเดียวนี่มองด้วยสายตาเปล่านี่ชัดมาก
แม่น
สำหรับให้อาจารย์เล่าความฝันก่อนเราจะมาเอาเดี๋ยว
เออฝันอยู่เมื่อคืนก็ฝันอยู่ไปถือแข
ไปบ้านแหถือแข
ทั้งแขทั้งปลาอยู่นำกันเลย
ว่าย
วันนี้หมู่ก็ว่าเออได้แล้วแล้วถึงแล้วถึงแล้วเพนว่าตุ้มเอาตุ้มเอาเพนว่าแหเอาแหน่ะห่อแขไว้นะ
ครับ
ห่อไว้มันหลุดนะนะผมก็ทับแหเขามาทั้งนั้นทั้งนี้ก็ห่อไว้เลยนะ เมื่อคืนนี่จังว่าโอ้จะได้แปลกๆพึ่งฝันนี่แหละตั้งแต่พุ่นมา ผมก็เลยว่ามันจังใดเนาะหรือว่ามันสิได้ล่ะบ่หรือจังใดก็ผมแค่นี้สิไปแบบใดผมก็บ่ฮู้กัน
แค่เป็นเลขใดล่ะครับท่านผู้ชม
จระเข้จระเข้นี่มันเป็นอิหยัง
เฮาสิตีเป็นเลขหยังเป็นเลข4บ่
อาจารย์
แค่
จระเข้จระเข้
เลข7ดิ
แค่มันมี4ขา
แม่น
74บ่บ่นะ
โอ้ยเขาทางเลย
บ่นะ
เขาทาง
ถ้า
เอา
เลย
74ก็เข้าทางอีกเด้อ
แข จระเข้กับเลข7เนาะโอ้จอจานเนาะ
แห
แฮ่เด้
ถ้า
แอร์ก็เป็นศูนย์
เรื่องแหนี่ถ้าฝันว่าได้แหนี่ แหนี่ห้า วานไปมันเป็นวงกลมแม่นบ่
ไกลๆจังซี่ก็ยังอยู่เนาะสี่สี่ยังอยู่ครับ
มันเป็นศูนย์ถ้าผู้ยอดฝันเห็นแหนี่ 5005
โอ้ยสี่อยู่
โอ้
สี่
อยู่อีหลีสี่
ศูนย์สี่อยู่เลย
ฮะ
สี่นี่อยู่อีหลีแหละ
สี่อยู่บ่ไปไสดอกนะ
สี่
สี่อยู่แท้
ชัดดียศ
สี่กับเจ็ด
4กับ7ทั้งสันเนี่ย
แต่หกกับเจ็ดนี่ซั่นเองเนาะ แต่ว่าสี่นี่ก็
แต่ว่าหกแนมไปแนมมาเป็นเลขศูนย์แม่นบ่นี่
เออเนาะ
เออ
เออไปไปมากลายเป็น
เออแม่นเนาะ
โค้งเป็นเลขศูนย์
ศูนย์นะ
เป็นเลขศูนย์แล้วเนาะ
เออ
มันกลมขึ้นได้นั่น
แต่ก่อนมันมีหางขึ้นเนาะ
เออแต่ก่อนมันเกิดเนี่ยขึ้นเลยเป็นเลขศูนย์
เออนี่เป็นศูนย์แล้ว
นั่น
เออ
บัดนี้
เลขหกเป็นเลขศูนย์แหม
เจ็ดนี่
เออเลขหก
ในกล้องผมนี่เจ็ดนี่คล้ายๆเป็นสามไปเลยล่ะ
เดี๋ยว
เออ
แต่ก็เจ็ดอยู่นะ
สิเขียนเลขสองโตให้ก่อนเนาะ เห็นล่ะเลขสองโต
เห็นแล้วบ่
แต่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าก็บ่ฮู้เด้อ
อาจารย์เห็นสองตัวเลยพี่น้อง
อาจารย์เห็นสองตัวเลยว่าท่าน
เอาเลขสองโตเนาะ
เอาเสื้ออาจารย์นะครับผม
บ่ผมก็คำนวณเบิ่งน่ะนะเห็นตัวเลขนะ
มา
เอาเขียนเลยอาจารย์
เออแม่นๆอย่าว่ากันเด้อมันเห็นจังใดก็ว่าจั่งซั้นเนาะ
แม่นแล้วครับพี่น้อง ครับ
สายตาเนาะ
ครับ
ท่านอาจจะเห็นเป็นตัวอื่น
อาจจะเป็นตัวอื่นก็อย่าว่ากัน
แต่ ครับ
เบิ่งเอาพิจารณา นี่ตัวผมเห็นอยู่ตัวรางนี่
04ว่าซั่น
ครับนี่เราตัวราง แต่ว่าข้างบนน่ะ
04
ตัวแรกมันก็เป็น อะไร 764แล้วก็ 4
467 แต่เอาไปมากลายเป็นเลขศูนย์บ่
กลายเป็นเลขศูนย์มานี่ เบิ่งไปเบิ่งมาเนาะแม่น ทำนี่เนาะทำนี่ล่ะตามเบิ่งนี่
ยกมาครับ
เอาโซ่เบิ่งอาจารย์
โอ้ย67ก็แต่ว่ามันผมว่า07กับ67แล้วเพราะว่าตะกี้มัน
โซ่ดู
พี่น้อง FC เด้อทุกคนนี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ครับพี่น้อง
ครับ
ครับก็ถือว่า ใกล้มือแล้วรอเป็นโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้พี่น้อง FC พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็ นำไปลองเบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่ง
หรือ หรือสิเอาไปต่างประเทศแรงนี่ก็ได้เนาะ
ต่างประเทศแรกนี้ก็ได้นี่
อื
อืม
ผมก็ตั้งใจได้ว่าจะขอให้พี่น้องเพิ่นจะดอก
ม
FC เพิ่นว่า
อืม
เลขลาวให้แหน่เพิ่นว่า ลาวกับไทยนี่ล่ะ
ถ้าบ่มาลาวก็
ถ้าลาวบ่ออกก็ไปไทย
ไปไทยเลย
ครับ
อืม
ผมคิดจังซั่นนะนี่เด้อ
อืม แล้วพ่อเดือนที่ฝันว่าได้ไปหว่านแหถือแข่ถือปลานี่ พ่อเดือนสิตีเป็นเลขหยัง
ผมบ่ได้ตีเป็นเลขหยังแล้วก็ตีแต่ว่าเลขที่ได้ไปนั่นแหล้วก็ถือว่าก็เพิ่งฝันนี่ได้ล่ะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่ล่ะบ่เคยฝันเลยแต่ก่อนก็ได้
อื ม
บังเอิญนี่ได้เมื่อคืนผมฝัน
แสดงว่า
บ่ เอาท่านผู้ชมท่านใดที่ฮู้แปลเนาะ
ครับ
แปลความฝันของพ่อเดือนเนี่ย
ตี
นะครับ
ว่า
คอมเมนต์มาบอกนำแน่ บอกหมู่บอกพวกเนาะ
ครับ
นะครับ ว่าฝันว่าพ่อเดือนฝันว่าได้ไปหว่านแห
จะไปถืกแข่บัดนี้
ไปถืกแข่
ทั้งแข่ทั้งปลาเลยอยู่นำกันเลยบัดนี้
โอ้ ทั้งแข่ทั้งปลา
บัดนี้หมู่นำกันก็เลยว่า เออ ถืกแล้ว ถืกแล้ว เพิ่นว่าตุ่มเอา ตุ่มเอา เพิ่นว่าเดี๋ยวมันสิหลุดออกนะ
ตุ่มเอา
เดี๋ยวมันสิดิ้นนะ ผมเห็นอยู่ในแข่นั้น
เห็นโตอยู่
เห็นโตจนบ่กล้าสิจับเอาแล้วว่า แข่เนาะก็ย้านเนาะ ก็เอาแต่แหห่อไว้เลยที
ครับ
โอ้ ว่าจังไดเนาะ ฝันเห็นแข่ว่าเนี่ย ผมก็ยอมอยู่
ก็เลยสิบ่ฮู้แปลได้นี่ ถ้าเลขออกนี่เฮาสิฮ้องอ๋อเลยเด้
ฮ้องอ๋อ ออกมาแล้วแปล
บัดออกแล้วจึงสิฮู้เนาะ นี่ล่ะจังซั่นก็นำตัวนี้ไปดีกว่านี่เนาะ
นำตัวนี้เนาะ
โตเจ้าแม่ตะเคียน
ไปข้ามโขงไปมื้อแลงเลย
เจ้าแม่ตะเคียน
ข้ามโขงไป
ลองๆ เบิ่ง คันมีหม่องซื้อก็บ่ลองๆ เบิ่งจัก 10 บาท
หาจัก 10 เนาะ
ครับ พอได้ลุ้น พอได้ฟังนำหมู่นำ
พอได้ค่าปลาทูอยู่
บางเทื่อมันก็เข้าเลขลาวก็บ่แน่เนาะ
ครับผม
บางเทื่อแต่เลขลาวบ่เข้าก็คือรอวันที่ 16
พ่อเดือนเนาะ
ครับ ครับ ขอบคุณ เดี๋ยวผมสิไป พ่อเดือน เดี๋ยวให้ผมเข้าไปส่องหม่อง
เข้ามา เข้ามาใกล้ๆ โลด เออ
เพื่อให้ FC เพิ่นนี่เนาะ
ครับ ครับ 4 4 แท้แล้ว
4 นะครับ ตัวนี้คือ 4 นะครับ หม่องนี้นี่คือ 4 ท่านผู้ชมเห็น คือกับแอดบ่
พี่น้องเห็นตัวใดคอมเมนต์ใต้คลิปได้
แม่น
ได้เลยครับพี่น้อง
ตัวเดียวเลยตัวนี้นี่คือ 4 ตอนแรกเฮาเห็นเป็น 67 มันอยู่นี่เนาะ
ครับ นั่นแหละ
นี่ หม่องนี้แหละ
67 นั่นแหละ
อันนี้เป็น 6 เป็น 7 อยู่นี่เนาะครับท่านผู้ชม
7
ต่อไปเอาไปมามันคล้ายๆ เป็นเลข 0 ในวงกลมมันเนาะ
แม่น หม่องเลข 6
แต่กี้
หม่องเลข 6 บ่
หม่องวง แต่กี้เฮาเห็นเป็นเลข 6 กับเลข 7
เออ
ตอนนี้มันเปลี่ยนไป
เป็นเลข 0
แต่ว่า 0 ในกล่องมันก็บ่ค่อยปานใด
บ่ ตัวไหนชัดกว่า 4
พี่น้องครับ
4 นี่แจ่มคือเก่าเว้ย
นี่
แต่ 4 นี่อยู่คือเก่า
นี่เป็น 6 นะครับ แต่กี้เฮาแนมเห็นเป็น 6 เด้ ตอนเพิ่นลูบแป้งใหม่ๆ
กดไลค์
6 ไอ้นี่เป็น 7 แต่ว่า 4 นี่อยู่โดดเดี่ยวนะครับท่านผู้ชม 4 นี่อยู่โดดเดี่ยว
ผมว่า 0 เนี่ย ตัวน้อยๆ นี่เห็นบ่ 0 นี่ 0 อยู่นี่
ครับ พี่น้อง บ่าวสังขาร มื้อนี้ผมเองบ่าวสังขารก็มาตามเลขเด็ดพ่อเดือนคนฝันแม่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็
ให้อีก
มาเอาเลขเด็ดต้นตะเคียนคู่ครับพี่น้องเนาะ
แนม
พี่น้องเฮาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดแชร์ออกไปพี่น้อง กดติดตามบ่าวสังขารนำแน่เนาะพี่น้อง ผมเองก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามครับผม
ขยายใหญ่ๆ นี่
ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ไอ้ตัวนี้